สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหา เข้า Origin ไม่ได้มันขึ้น We sorry but we having some technical นะครับ หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็อาจจะเป็นอย่างอื่นนะครับผมลองเข้าให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ว่ามันขึ้นจริงนะครับ มันขึ้นนี้จริง ถึงแม้เราใส่รหัสถูกก็ตามนะครับ ผมจะใช้ VPN ในการแก้ไขปัญหานี้นะครับผมโอเค ผมจะให้เว็บอยู่ตรงนี้นะครับ เรา sign up ฟรีสมัครแล้วก็โหลดแอปนะครับผมจากนั้นติดตั้งก่อนติดตั้งนะครับ ให้ยืนยันในอีเมลนะครับผมมันจะส่งรหัสไปให้อีเมลแล้วเราก็ยืนยันซะเราก็จะได้ 10 กิกะไบต์ฟรีนะครับผมโอเค นี่ครับ 10 กิกะไบต์ฟรีผมใช้ไปแล้วเหลือประมาณ 9.2 กิกนะครับ คือมันฟรีแล้วก็ค่อนข้างโอเคนะครับ VPN ตัวนี้ โอเค จากนั้นทำไงครับกด Enable ครับ VPN ตรงนี้ เรียบร้อยพอมันขึ้นโล่แดงปุ๊บรอมันโหลดด้านซ้ายล่างตรงนี้นิดหน่อยนะครับจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับอาจจะเป็นประเทศอื่นนะครับ จากนั้นก็เข้าให้ดูเลยครับ เรียบร้อยเข้าได้แล้วครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม แล้วมันก็จะขึ้นหน้าตรงนี้นะครับ ก็ ไม่ต้องตกใจนะครับ ขึ้นหน้านี้ถูกต้องแล้วครับ ให้เราทำไงครับ ให้ disable VPN ตรงนี้ครับ โอเค แล้วเวลาเราจะเล่นเกมนะครับ ให้เราทำไงครับ ให้เราเปิดเขียนชื่อเกมตรงนี้แล้วเปิดจากตรงนี้เลยครับ ตรงนี้แอปตรงนี้ เปิดให้ดูครับ เรียบร้อยเปิดได้นะครับเดี๋ยวเข้าไปให้ดูก่อนนะครับว่าใช้ได้จริงนะครับผม โอเค แล้วก็ แบนเนอร์สวยๆของ EA นะครับ เกมดีเซิร์ฟล่มนะครับ คู่ควรต่อคุณนะครับ <laughs> จริงระบบเกมนี้ผมว่ามันดีนะ แต่เซิร์ฟล่มนะครับ ก็เป็นอาถรรพ์ของ EA นะครับ จริงๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มาละ respawn ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค มาแล้วโหลดให้ไวครับให้ไว มาถึงละ กดเลยรอทำไม โอเคโหลดนิดหน่อยครับเรียบร้อยครับ ก็เข้ามาแล้วก็เล่นได้ครับ แน่นอน พอเข้ามาถึงหน้าดำนี้ ผ่านหน้าดำนี้ปุ๊บก็เรียบร้อยครับ ก็เจอกับผมนะครับ Sonic TV หยอกนะ <laughs> โอเค ก็ยังไงก็มาชวนผมเล่นด้วยนะ ก็วิธีก็สั้นๆประมาณนี้นะครับผมง่ายๆ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ใช้กับเกมอื่นได้ด้วยนะครับ เวลาเราจะเปิดเนี่ย อย่างเช่นเราจะเปิด Battlefield ใช่ไหมเราก็พิมพ์ตรงนี้ครับ แล้วเปิดตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือเราต้องเข้าแล้วมันให้ขึ้น Origin หน้านี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็เปิด ก็เหมือนกันนะครับ อ่ะโอเค ก็ง่ายๆนะครับ ก็เอาไปใช้กันดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็หากใช้ไม่ได้ก็คอมเมนต์นะผมจะได้หาวิธีใหม่ๆให้นะครับผม โอเค Discord อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ ขอให้เล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ